พี่พี่ครับ ชื่อแฟรงค์ครับ
กูถามมึงเหรอ ผมให้เกียรติเฮีย เอาแบบมัดมือแทง
โอ้ย
เฮ้ยเอ้ยสรุปสรุปผมเป็นเฮียแล้วเหรอ
ไม่ไม่
มันมันมันไม่รู้เรื่องไอ้บ๊อบอะเด็กครับ
ตัวตลกไอ้บ๊อบอะ
สามพันหนึ่งห้าเจ็ดสามครับวันหลังเราปรับวงไม้หน่อยดิน้อง
ครับขอบคุณ
ห้าพันห้าพัน
เร็วดิ
หนึ่งห้าเจ็ดสามหนึ่งห้าเจ็ดสาม
หนึ่งห้าเจ็ดสามแม่
แน่อะไรมึง
สวัสดีค่ะ ติดต่อเรื่องอะไรคะสุดหล่อ
ไม่ผมไม่ได้มาติดต่อครับ ผมผมมาชิลครับครับมาชิลครับมาชิล
ยืนชิลเฉยตากแดดอะ
เฮ้ยเสียงใครอะ
เฮ้ยเตรียมผัวค่ะ
เดิมพันวอร์โซนด้วยไอ้เชี่ยป๋าอยู่ไหนนี่ป๋า
สวัสดีครับ
ป๋าอยู่ไหน
อยู่แลนด์อยู่แลนด์มาแลนด์ดิมาแลนด์มาแลนด์
รู้ไรบ๊อบ
เราเฮียจะทิ้งกันเลยแง่
มึงกากอะ
แค่นี้คือมาอวดแค่นี้เลย
ใช่ใช่อู่แค่นี้เลย
ป๋ามาแล้ว
ครับ
ป๋าไปไหนมานี่ป๋าถอดรองเท้าดีหน้าวินเทจ
ไปอ๋อนาวินเทจนะบาส
เป็นเดทไว้แบบ
ได้แล้วได้แล้วป๋า
นาวินเทจนะ
ให้ป๋าให้ผมทำทำเนี่ยผมหลายรอบแล้วนะแคส
อะไรเองไล่คอมเองเป็นอะไรอ่ะ
ก็ไม่ได้ใช้อะดิที่ได้มาได้มาอีกเท่าไหร่วะสองหมื่นเนี่ยโอ้ยเธอมัน
เองเก่งเหรอ
อ้าวแน่นอนสองหมื่นแล้วพวกสัตว์นรกนั่นอยู่ไหนแล้วป๋ามันไม่มาอะไรแล้วใช่ไหม
นายนายนาย
เฮ้ยเฮ้ย
มาหน้าแลนด์ดิ
ไม่น้องน้องในแก๊งชื่อนาย
อ๋ออ๋ออ๋อ
นายนายเออรีบรีบมานะรีบมานะ เพราะว่าไอ้ไอ้นี่น้องชายไอ้บาสมา น้องชายไอ้บาสมา
ป๋าป๋ารออะไรครับป๋าให้ผมไปไหนเนี่ย
ไม่ได้ไปไหนกินน้ำส้มอยู่
ไม่ป๋าป๋าให้ผมไปไหน
ไม่จะพาไปหาหัวหน้าแก๊งพี่
หัวหน้าแก๊งป๋าเป็นหัวหน้าแก๊งไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ใครอะป๋าถ้าป๋าผมชิวนะ ผมบอกแล้วนะว่าผมชิวนะถ้าป๋าพาผมไปโดนกระทืบที่ผมหมด
ไม่โดนไม่โดน
ผมหมดศรัทธาในตัวป๋าเลยนะ
อันดับหนึ่งของซัมเมอร์มันไม่มีใครกล้าท
ป๋ามายืนรออะไรนี่ป๋าให้ผมยืนรออะไรนี่ป๋าผมว่าผมหาเดิมพันผมว่าผมพอได้อยู่นะไม่คุ้นสคริปต์ด้วย
เองเองได้ตังค์มาเท่าไหร่ละ
สองหมื่นป๋า
อุ้ย
ปกตินี่ป๋ามันต้องตกใจเหรอป๋าผมปกติอยู่แล้วนะ
ไม่หาเงินไวไป
เอ้าเหรอ ไม่รู้มันฝีมือป๋ามันต้องใช้ฝีมือดิ
เข้าเมืองใหม่มันได้เงินไวขนาดไม่ค่อยมี
เออมันได้เงินไวขนาดนี้เลยเหรอ
นิดหน่อยป๋าก็มันเดิมพันนะผม
กี่นาทีอ่ะ
ไอ้นะครับ
เล่นมากี่วิน
วินนับนับเป็นอ่าห้าห้าเซตห้าเซตป๋า
ห้าเซตแล้วเองเล่นเล่นมากี่ win
ห้าเซตเซตละห้าพัน win ครับป๋า
แต่ได้มาสองหมื่น
ครับป๋า
สองหมื่น
ครับ
กำไรสองหมื่น
เฮ้ย
ครับป๋า
เฮ้ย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 มีของว่ะ
กูขอให้ทุนมันนะ เฮ้ยเรียกอะไร
ธรรมดาป๋าให้ทุนได้ป๋าเดี๋ยวผมไปหาให้ป๋า
เลขเลขเลข
เลขเลขเลข
เฮ้ยแป๊บแป๊บป๋าดูไม่เป็นหนึ่งห้าเจ็ดสามครับป๋าเออเว้ยกูได้กูได้กูได้เดิมพันมาห้าร้อยเฮ้ย
พี่พี่พี่ให้ทุนไป
อุ้ยขอบคุณมากครับป๋าป๋าคนไหนให้มาแสนหนึ่งขอบคุณครับผม
หัวหน้าหัวหน้าแก๊ง
ไอ้เหี้ยไปเดิมพันได้ห้าร้อย
คนนี้คนนี้
หลอกหลอกคนอื่นได้มีอีกแสนหนึ่งไอ้เหี้ยเอ้ย
เอา
โอ้ยขอบคุณครับ
เองเอ้ยเอง
ป๋าบาส
เองเห็นตังเองมือเลยเหรอ
ครับผมไม่เดี๋ยว
นี่หัวหน้าแก๊งพี่เฮ้ย
เอางี้กัน ครับ
นี่นี่นี่
ครับครับ
เฮ้ย
หัวหน้าแก๊งนี่
ครับครับ
มึงเมิน
เจอก่อนดิ
ครับครับ
หัวหน้าแก๊งพี่เหรอ
เออ
สวัสดีครับหัวหน้าหัวหน้าแก๊ง
เรียกเรียกว่าหัวหน้าเลยเรียกหัวหน้า
กองไว้ตรงนั้นน่ะ
อันนี้ป๋าคือหัวหน้าแก๊งก็โหดเขาต้องทรงทรงต้องมีต้องมีอ๋อเข้าใจ
ไอ้ใช่ ประมาณนี้ประมาณนี้
มานี้มันจะต้อง
เข้าใจเข้าใจ
ไม่ไม่รู้จักไงแนะนำ
แนวนี้
อ๋ออ่าเข้าใจ
ตัวดิ
แนะนำ
สวัสดี
แนะนำ
ตัว
ครับป๋าชื่อชื่อชื่อแฟรงค์ครับ
ตัวก่อนดิเป็นเด็ก ไม่ป่าดิไม่ป่าดิเขาไม่เล่นดิ
เอ้ยเอ้ยพี่พี่ครับชื่อแฟรงค์ครับ
กูถามมึงเหรอ
ป๋าป๋าป๋าเป็นเมนเปล่าวะไอ้เหี้ย
อยากรู้จักครับพูดพูดดิ
ไม่
ไม่ใช่ไม่ใช่ทรงต้องแนวนี้อยู่แล้ว
อ๋อ ครับพี่เอ่อชื่อชื่อ ชื่อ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 เจมส์ครับเรียกเจมส์ก็ได้ครับสล็อตสล็อตต่อไปครับสล็อตต่อไป
ไอ้บาสจำไว้หน่อยบาสจำไว้หน่อยบาสจำไว้หน่อยเดี๋ยว
เออ อ๋ออ๋อ
นี่ครับ
กูลืม
จำแล้ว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 จำให้แล้ว
จำแล้วจำแล้วจด
อ๋อ
อุ้ยบอสประสบมันมีมันมาถึงมันสร้างเรื่องเลยทำให้ผมจำไม่ลืมเลยเนี่ย
มันไอไอนี่แหละไอนี่แหละที่บอสตามหาอย่างนี้เลยเว้ย
ตรงนี้แหละ
ไหนเล่ามาสิ
ก
ข้างในได้ปะ
บอกเลยว่า
็
ตรงนี้เสียงรถดังมากเลยว่ะ
เออ
กูให้มันเล่าไม่ได้ให้มึงเล่าไอ้บาส
ไหนปะล่ะผมเองผมเองเฮ้ยเฮีย
ไงอ่า
เออโอเค
เฮ้ยป๋าป๋าป๋า
อ้าวลั่น
โอเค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 
หยุดป๋าหยุดเดี๋ยวเดี๋ยวผมเองผมเอง
ลั่นลั่น
โอเคเองเองเลยเองเลย
ก็ ก็ไปกระทืบปากพวกไออีสานแซบเวอร์มาครับ
เอ้
แต่ว่าแต่ว่าผมท้ามันแล้วมันไม่เล่นครับ
ย โอ้ย
แต่ตอนนั้นตอนนั้นคือมีพวกแบบพี่ๆเขาอยู่ไงผมเลยไม่อยากหักหน้าเขาเกินเกินไปนักไงครับ
โอ้ย
ใช่ครับ อันนี้อันนี้ฟังอยู่หรือเปล่าครับหลับหรือเปล่า
ส่งส่งเขาฟุกนะ
อ๋อทรง อ๋อไม่ไม่ไม่ไอ้นี่อ่าเอาไปคิดเอาไปคิดแบบเฮ้ยแม่งพูดจริงหรือเปล่าวะ
ไม่ขับออกไปคิดขับออกไปคิดขับออกไปคิด ขับออกไปคิด เออเออใช้ได้อ่า
ไม่เพราะว่ามันมีความเป็นไป
อ่าอ่า
อะไรเงี้ย
ได้ต่ำ
อ่าป๋าผมมาขายขี้หน้าปะเนี่ย
ไม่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 
ไม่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 ส่งได้เลย
เขาแนวนี้เขาแนวนี้
แนวนี้แนวนี้
ที่หัวหน้าแก๊งเขาน่ารัก
<laughs> เออว่ะเฮียแม่งมีแต่คน support ว่ะ
นี่วนกลับมาแล้วเน่
กลับแล้ว
เอาไงดีวะคือคิด
เฮ้ยเอาไงคิดหรอคิดหรอว่าไอ้นี่ดีหรือเปล่า
หลอกหลอก เขาคิดเขาคิด
คิดอยู่
ไม่คือเขาเห็นเขาเห็นว่าเรามองอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยววิ่ง
ไม่แต่แต่ที่ใครที่ให้เงินผมมาเดี๋ยวผมให้คนเดี๋ยวผมให้อาทิตย์ละสามแสนได้ไหมเผื่อผมไปแบบเดิมพัน
เฮ้ยไม่เป็นไรเองเอาไปเองเอาไปต่อทุนเลยไปเลยแบบไหลยาวๆเลย
เอ้ยเดี๋ยวเออ ต่อทุน ไม่เจอคนอย่าง
ไหล
ได้ป่ะ
นี้ชอบ
เออเจอ
ต้องต้องหนับหนุน
อ๋อ
คนชอบชอบเว้ยเมื่อกี้บ้านมึงให้ไปเท่าไหร่เมื่อกี้
ต้องหนับหนุน แสนนึง
เองเองเรียกไงพี่เติมให้
อุ้ย <coughs> เลข หนึ่งห้าเจ็ดสามครับป๋า แต่แต่อ้ยอุ้ยป๋าของมึงครับป๋าสองแสนเลยเหรอ
อ่าเอาไปุเอาไปแสน
อุ้ยสองอาทิตย์ผมก็ได้
อันนี้อันนี้แน่แน่แน่
ล้านกว่าแล้ว อุ้ยอันนั่นไง
นี่ไง
เห็นแววหรือเปล่าต้องเรียกบอสใช่ไหมครับ
อ่า ไม่ไม่เรียกหัวหน้าหัวหน้า
หัวหน้าอ๋อสวัสดีครับหัวหน้า
อ่า
เดิมพันได้มาก็เล่นแบบชิวๆได้มาสองหมื่นครับเพราะว่าผมมาชิวครับวันนี้
มีของมีของโอ๊ย
มึงยังไหวอยู่ปะ
ไหวครับไหวครับมาชิวครับวันนี้
ผมให้เกียรติเฮียเอาแบบมัดมือแทง
โอ้ย โอ้ย
เฮ้ยสรุปสรุปผมเป็นเฮียแล้วเหรอ
ไม่ไม่ไอ้นี่ไงเขาลองฝีมือประเดิม
ไปสิไปสิไปสิ
อ๋อ
ฝีมือ
ไปสิไปสิ
ไม่แต่ไม่มีไม่มีอาวุธครับไม่มีอาวุธ
โอ้ย
ไม่มีอาวุธ
หมัดไหมล่ะ
ไม่มี
ไม่มี
เอาหมัด
อาวุธเพราะ
อาวุธยังไม่มี
หมัดว่าไง
ว่าผมมา
อาวุธ
หมัดว่าไง
ชิววันนี้มาชิว
แป๊บนึงครับเพราะเหมือนเหมือนยังไม่มีอาวุธครับวันนี้มาชิววันนี้มาชิววันนี้ยังไม่มี
วันนี้มาชิล ไม่มีอาวุธ บอสครับวันวันนี้ชิลอ่ะ
<laughs>
วันนี้ชิวอยู่ครับ
วันวันนี้มาชิวครับหัวหน้าวันนี้ยังไม่มีอาวุธครับ
อ่า
แต่ไปเดิมพันวอร์โซนมาใช่ไหม
ใช่ครับใช่ได้มาสองหมื่น ไอ้เชี่ยกูได้มาห้าร้อยสัตว์
เริ่มเริ่มคิดเริ่มคิดเริ่มคิด
เริ่มคิดครับเริ่มคิด
เริ่มคิด
ไม่ต้องไม่ต้องคิดเยอะเลยก็ได้เก็บไปคิดก่อนก็ได้ครับ
เก็บเก็บ
ไอ้เฮียไร้ค่าที่หว่าไอ้สัตว์กูฟังนาน
อุ้ย
อ๋อ
ฮะลองใจลองใจลองใจว่าอยู่ได้หรือเปล่า
ลองใจลองนี่เหมือนกูเลยเหมือนกูเลยว่าอ่ะ
ตอน
เออ
เหมือนกูเลย
มึงเข้าแก๊งอะไรวะ
มึงลองคิดดูดิเขาเขาลองแบบเหมือนเหมือนแบบไอ้เหี้ยลองพูดอะไรลองใส่แม่งหน่อยเว้ยมันแบบกระทบกระทั่งจิตใจหรือเปล่า
เออ เฮียหันมาเจอคน support ตลอดไอ้เฮีย
เออ
มีแต่พวกมีแต่มีแต่พวกป๋าที่อยู่ข้างผมมาเสมอ
รู้ว่ารับได้ไหม
เชื่อเชื่อในตัวมึง
แต่ถ้า ส่วนมากส่วนมากคนโดนอะไรอย่างงี้ใจสองงอมไปแล้ว
ใจสอใจสองงอมไม่เล่นอืม
ใจโอ้ใจเสียเลยใจเสียเลยหน้าหรือสองนิ้วอ่ะ
ไปแล้ว อืม
นั่นเหรือสองนิ้ว
กูเคยเออกูเคยเห็นคนโดนพูดอะไรอย่างเงี้ยหน้าหน้าเนี่ยหน้าซีดเป็นไก่ต้มอ่ะ
พวกคนมาขอเข้าแก๊งมายืนแลนเขียวสองนาทีเต็มที่สองนาที
เออเต็มที่หน่อยมึงมึงอยู่ได้นานเนี่ยแล้วเขาวนกลับมาด้วยไงรอบนึง
โอ้ เฮ้ย
อืม
เฮ้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วป่ะนั่นน่ะ
นั่นน่ะ
นั่นน่ะยังยังนะยังนะ
นั่นน่ะ คิดคิดเริ่มคิดไว้แบบเหมือนอยากคุยแต่เก็บทรงอยู่
อืม ยังคิด
เฮ้ย
เป็นประมาณนี้
ผมรู้สึกแบบ เชี่ยแม่งรู้สึกไอ้นี่ว่ะ รู้สึกแบบมีมีพลังว่ะแป๊บนึงนะไว้เปลี่ยนชุดแม่งเลยสัก มาชิวมาชิวมาชิว มาชิวมาชิว
ไอ้ <laughs> มันต้องอย่างนี้
<laughs> ก็มาชิวมาชิวก็คือแบบเตรียมพร้อมได้เลยหรือแบบ
อืม
อะไรได้เลย
ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้เว้ยเออ
พร้อมลั่น
อืมอืมอืม
อย่างนี้แนวนี้แหละ
จริงๆเขาอาจจะบอกให้เป็นเรื่องแบบนี้ก็ได้นะที่ผมให้ผมทำอ่ะ
เออใช่ว่าฟ้ามันกำหนดแล้วเนี่ยเนี่ยวนมาอย่างนั้นน่ะน่ะน่ะเห็นไหม
วนแล้ววนมา
นะนะ
เริ่มแล้วเริ่มรู้แล้วเริ่มรู้แล้วเอ้ย
เออแอบดูนะแอบดูนะ
มองอยู่มองอยู่
อ่าแล้วแต่ดูเฮ้ย
แอบดูนะ
มองอยู่
ไอ้เชี่ยแม่ง
แอบมอง
มองอยู่
ไม่คือมึงจอดรถรถรถบังตัวมึงเองด้วยพี่ขยับให้
โอ้
ผู้ชายอัลฟาคนเนี้ยผู้ชายอัลฟา
เด็กเด็กเดินเด็กเดินเด็กเดิน
เอ้ย
เด็กเดิน
อย่าช่วงนี้มันจะเป็นเด็ก
นี่เลยนี่นี่เด่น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 เลยเด่นเด่นเลยอย่างนี้เว้ย
แล้วสูตรตัวนี้แกชอบด้วยแกไม่ชอบตัวใหม่เลยแกชอบสูตรตัวใหม่
แกชอบด้วยแกไม่ชอบตัวใหม่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว แอบผ่านนะผ่านก่อนผ่านก่อนผ่าน
เย็ด
เฮ้ยเฮ้ยเย็นแล้วนะเย็นแล้วนะส่งได้
เฮ้ย
ได้ใจได้ใจ
นะตอนนี้ได้แล้วนะ
เย็ดมีทรงว่ะเหี้ยได้จริงว่ะ
เฮ้ย
ก็ผมทำให้หัวหน้าเห็นไงว่าผมก็ไม่ได้ไม่มาชิลอยู่แล้วผมมาชิลผมมาเดิมพันอยู่แล้ว
เฮ้ย ไม่ได้แคร์ไม่ได้สน
ไอ้เหี้ยใส่สูทเสื้อยังขาดอยู่เลยมันเล่นเป็นปะวะไอ้เนี่ย
เขาเขาจะสื่อเขาจะสื่อว่ามึงแต่งอย่างนี้ไม่รอมึงต้องไปเปลี่ยน
ไม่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 ถ้าถ้าถ้าใส่เต็มยศมันจะดูว่าไม่มีประสบการณ์ไงถ้าใส่แบบ
โอ้
โอ้ย
ถ้าใส่แขนเต็มมาอย่างเงี้ย
ยขาดขาดหน่อย
เออก็ต้องมีขาดขาดบ้างเขาจะได้แบบ
ผ่านลบผ่านอะไรมาเนี่ย
ใช่ให้ผมนั่งเปลี่ยนแขนผมก็เปลี่ยนได้แต่มันมันดูไม่มีประสบการณ์อ่ะมัน
เริ่มคิดแล้วนะเว้ย
เริ่มคิดเริ่มคิด
เริ่มทักเริ่มชมมึงนะ
เมื่อกี้มีเยสแล้วนะเมื่อกี้มีเยสแล้วนะเยสมาแล้วนะ
อืม ไม่นานไหมหรือว่าเร็วๆนี้ โดนใบ
ไม่โดนไม่โดนกวาดพื้นเต็มที่กวาดพื้น
โดนเหรอ
ช่วงนี้เหรอเจอไปหมดแล้ววะไม่เหลืออะไรให้เจอแล้ว ขาดมึงเนี่ยตอนเนี้ยคือ
ว่าไปป่าว่าไปป่าพูดไปพูดไปพูดไปป่าพูดไป
ว่า มึงมึงหาหาเสี้ยนให้กูได้เลยอ่ะ
อืมพูดไป
มึงหาเสี้ยนให้กูได้เลยอ่ะ
เออ
มันกล้ากับป่าไหมล่ะอีสานแซบนัว อีสานแซบเลยนะ
อีสานได้ไป
แซบเวอร์แซบเวอร์
เอออีสานแซบเวอร์อ่ะมันกล้ากับป่าไหมล่ะผมเห็นมันยังหงออยู่เลยโถผมนี่สามก๊กมานานโถโจโฉไอ้น้อง
เออ เฮ้ยไอ้น้องไหนเนี่ย
เห็นน้อง
อ๋อป่าขอโทษครับขอโทษครับมันบทบทบทจะพูด
ใจเย็น ไอ้บาสกูว่าดันมาดันเอาต้องมีอาวุธให้น้องก่อนว่ะ
ไม่เอาง่ายนะแฟรงค์ที่เนี่ยไม้น้ำตาลก็อยู่ได้แล้ว
เจมเจมครับเจมเจม
อ๋อเจอ๋อสนิทอ๋อซีแล้วซีสนิท
เจมนะอ่ะสนิทแล้วเรียกเจมนะซี
ซีซีซี
แล้วนะ
แล้วนะ
ซีปึกแล้วซีปึกเรียก
ซีแล้วนะ
อ่าอ่าเจมนะ
เจมเลย
เอออยู่ที่เนี่ยไม้น้ำตาลก็อยู่แล้ว
เจมนะ เออชิวแล้ว
เรียกเรียกโกด้วยเรียกโกด้วย
อาโกอาโกโกอาโก
โกอ่ะโกนะรวบเลยไหม
เรียกสนิทสนิทแล้วโกเจมไปโกเจมไป
อาโกเจมอา
อ่ะโกเจมนะโกเจมนะ
อ่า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 
ไม่มีเรียกอีกอะเนาะ
อ่าไม่มีไม่มีไม่มี
สับสนละ
หลายชื่อหลายชื่อตอนนี้
ไม้น้ำตาลขี้หัวร้อยไหมป๋า
ขี้ร้อยแค่นั้นพอไอ้กูว่า
กี่ร้อย
เฮ้ยเอา
ฝีมือเองมึงอะ
เออ
ไอ้เหี้ยเข้าเข้าเข้าเมืองมาไม่ถึงเข้าเมือง
ฝีมือฝีมือ
ดู
มาไม่ถึง
แบบ
damage ห่างกับไม้ขาวต่าง
สิบนาทีมีไม้แล้ว ป๋าดวกไหนอะผมได้หมดอะ
อุ้ย
ลั่นเนี่ย
ชอบอะชอบแบบวัดป่าดวกป่าดวกแบบไหน
อืม
เออ
ป่าด้วย
เออเว้ยแม่งได้เพื่อนเพื่อนที่ไหนอะ
ใครอ่ะ เออเพื่อนชื่ออะไร
เฮ้ยป๋า
อุ้ย ใจเย็นใจเย็น
ไม่ระเบิ
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยดูคุณคนขี้ตกใจเหมือนกันเนี่ยหล่อ
ดไม่ระเบิด ไม่ระเบิด เฮ้ย
ไม่ป๋าผมไม่อยากให้ป๋านอนนาน
นะ โอ
เออ้ใจใจได้นะเนี่ยบ๊อบ
เว้ยเฮ้ย เออนั่นนั่นนั่น
เฮ้ย
ยัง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 
<laughs> ไอสัตว์
เสียงตัดเลยนะเมื่อกี้
เป็นห่วงดิเหมือนที่นายซีเนก็เคยพูดไว้อะ
ว่าไง
ฮะ
ว่าไงอ่ะไหนเดี๋ยวพูดว่า
ว่าไงอ่ะ
ฮะ
หลอกไม่คีระ
คีระอ๋ออะคีระเหรอ
คีระชื่อนี้ผมคุ้นนะผมเข้ามา ไอคีระปะ
ไม้ไม้แชมป์ออตา
เออเออเอ็งรู้จักเหรอ
ไม่มันคุ้นหูตอนที่เขาเข้ามาไงแบบคีระคีระอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันคุ้นหูไง
ไม่อยู่เลยตอนไปซ้อม
วันนี้ซ้อมอยู่เลย
อ๋อไอไอล้าซ้อมเหรอ
ซ้อมซ้อม
เออเอาสนิทกันเหรอ
อ๋อ ไม่ชื่อมันคุ้นหูเหมือนเคยเหมือนฝันถึงปะไอล้า
ฝันถึงเลยเหรอฝันว่าไง
อ่าฝันถึงฝันถึงฝันไอละฝันหนอฝันว่าแพ้ปะต่อยแพ้กับเล่นไม้แพ้ไอละ
แพ้ใครแพ้ใคร
ใช่ใคร
แพ้ผมนี่
เอาใช่เหรอ
โอ้
เออ
เนี่ยกูบอกไอ้บ๊อบ
เออ
คือตอนเนี้ยกูบอกให้นะคนนอกอะมองว่ามันอะไม้แชมป์อะไรนะแชมป์ออลสตาร์ใช่ปะกูบอกแล้วในแก๊งเรามันอันดับล้างท้าย
เออ
ป๋าจะดีเหรอคนเยอะว่ะ
บูปิ้นบูปิ้นบูปิ้นไม้ไอ้บาสใช้อะไรบ้างวะ
ดูดิดูดิใช้อะไรบ้างดูดิ
ป๋าผมช่วยยกไหม
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวเดี๋ยวเสิร์ฟเดี๋ยวเสิร์ฟ
โหลำบากป๋าจัดเลยว่ะลำบากป๋าว่ะ
เรื่องเล็ก
โอ้ยพี่ชาย
เรื่องเล็กเรื่องเล็ก
พี่เล่นวอลโซ่ผมเซตหนึ่งปะเนี่ย
อุ้ย
เฮ้ย มีคนทักอย่างนี้เลยเหรอ
เออเอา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 
โอ้โหพี่
นิดหน่อยนิดหน่อย
พี่ชนะผมวินเดียวพี่หนีผมเลยอ่ะ
อุ้ย
ฮะ
พูดไปพูดไปพูดไปมึงมึงมึงแล้วแต่มึงนะกูกูไม่อยากพูดอะไรนะถ้ามึงแพ้ขนาดนี้แล้วมึงมาพูดกูอย่างเงี้ยกูไม่ขอไม่คุยด้วยนะ
โอ้โห พี่ได้ โอ้โห โอ้โห
กูไม่ลดตัว
พี่ได้ตังค์ผมไปตั้งห้าร้อยอ่ะ
เฮ้ย จริง
สองหมื่นสองหมื่นสองหมื่นน้อง
อ๋อโอเคพี่โอเค
ไม่ไม่ป๋าป๋าฟังป๋าจะเชื่อป๋าก็เชื่อผมไม่เคยโกหกป๋าอยู่แล้วผมพูดแล้วนะผมไม่เคยโกหกป๋าอยู่
อ่า เออ
เออเออ
แล้ว
เออแต่มันดูจริงใจนะบ๊อบ
เออ ดูจริงใจจริงใจมามามาตีบูปิ้นกัน
ป๋าป๋าจะไปเชื่อคนที่แบบเดินมาเฮ้ยอันนี้มาโซนห้าร้อยป๋าดูดิ
เออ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 เก็ตเองเลขอะไรเองเลขอะไร
เออ
หนึ่งสายไฟมีอยู่ห้าว่ะ
ไม่ให้แล้วให้ไปแล้วให้ไปหมดแล้วให้ทุกอย่างแล้ว
ป๋าไอสัตว์กูบอกยังไม่ได้
ลั่นเนี่ย
บูปิ้นภูคิวนะภูคิวนะ
ฟูคิ้วคิ้วไหนป๋า ครับไม่สำเร็จป๋าเนี่ยมันไม่ติดมันไม่ติดร้อยป๋า
มันติดร้อยนะ
ไม่ติดป๋า
ขาดสายไฟสายไฟห้าอ่า
ขายไฟสิบครับ
สายไฟห้า
สิบ
ห้าบวกห้าห้าบวกห้า
อ๋อป๋าเล่นคำนี่
พลิกแพลงนิดหน่อย
เออขับมาได้วะ
เฮ้ยติดแล้วเฮีย
โอ้สูพี่เอาเหล็กให้พี่เอาเหล็กให้
ได้ครับ
ครับเอาเอาครับ
เด็กอะไรนี่เขาเรียกว่าเด็กอะไรนี่เขาเรียกว่าเด็กอะไร
เด็กอะไร
เด็กอะไรเด็กเดินเด็กเดิน ครับป๋า
ป๋าป๋าป๋า
เด็กเดินเด็กเดิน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 ไปเดินกลับเดินไปเด็กจริงๆได้ป๋า
ได้ยัง
เออ
ไม้ป๋ายังไม่ให้ไม้ผมเลยเฮ้ยรอเอ้ยแป๊บนึงนะให้พี่คนนี้เขาออกไปก่อนโต๊ะนี้เราเอง
อันนี้ตีติดวะเนี่ย
ไม่ติดหรอกทรงดูออกติดไหมพี่
ตีไม่ติดครับ
ไปไปยืนนู่นเลยน้องยืนนู่นเลยยืนนู่นเลยยืนนู่นเลยพี่เอง <coughs> น้องครับอย่ายืนอย่ายืนใกล้พี่นะพี่ลั่นนะพี่ลั่นนะ ตุ้ม โอ้ยเฮียไม่ติดอีกแล้วไอ้สัตว์กูบอกให้ไปยืนไกลๆส้นตีนกูดิเฮียป่าไม่ติดอะไรวะฮอมานะฮอมานะฮอปัดปัดโชคนะฮอปัดโชคนะ
ฮอปัดโชค
ฮอปัดโชคนะ
ไอ้ติดยักเทือเหรอ
ไม่ติดอีกแล้วป่าไอ้เฮีย อะไรวะลั่นเลยไหมเฮีย
ลั่นดิ
ลั่นเนี่ย
เฮ้ยไหลว่าไหลว่าป่าทีนี้ไหลเว้ยไหลเว้ยไหลเว้ย
มีแต่บัตรตีกับเจนแค่สิบสามเมตร
อ่านเหล็กฮะเหล็กฮะมึง
ครับป๋า เฮ้ยเห็นละเห็นละ เห็นละเห็นละเห็นละไอ้แล้วไปไปทำไปไปหมดไอ้เด็กเดินเอ้ย
ไม่ตัวเนี้ยมันอยู่ในแก๊งมันเป็นตัวตลกอยู่แล้ว
ใช่เหรอไอ้บ๊อบอ่ะ
เออมันเป็นตัวตลกเลยเออไอ้บ๊อบ
ป๋าป๋า
ต่อตีต่อตีต่อ
ป๋าป๋าแม่งได้ใจผมจัดเลยว่ะ
พี่มีใครขายของเกียร์บุญไหมพี่
เหนื่อยว่ะ ไม่มีหรอกน้องตรงเนี้ยไม่มีเขาขึ้นอาวุธให้พี่อยู่น้องเอ้ย
ตีกี่ทีแล้วพี่
เออไม่ต้องไม่สำคัญว่ามันกี่ทีน้องหงุดหงิดหงุดหงิด
บ้านมึงหาเป็นกล่องมาดิขี้เกียจคิดว่ะ
นี่ไงเนี่ยกูตามมาเคเรดี้
เฮ้ยเจ็ดแม่มาแล้วเว้ยสัตว์มาแล้วเว้ยมาเว้ยมาแล้วเว้ยสัตว์มาแล้วมาแล้วนี่เย้มาเว้ยไอสัตว์ตัวไหนลั่นเปล่าในเนี้ยลั่นเปล่า เฮ้ยลั่นเปล่า มีตัวไหนลั่นไหมลั่นเปล่ามึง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 เออเดี๋ยวเฮียดูเฮียดูนี่ ลั่นเปล่า ลั่นเฮ้ยไอ้น้อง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 
ไอไอไอมีกองค่ายต่อ
เฮ้ยน้องพี่ไม่มีพี่มาตัวเปล่าพี่ตัวเดิมพัน
ใช่ปะ
ตังหมื่นห้าตังหมื่นห้าไปกดดิ
ขึ้นไป
ตังหมื่นห้าไปกดดิ
นะครับครับป่า
ตู้อยู่นู่นตู้อยู่นู่นตู้อยู่นู่น
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวนี้บ๊อบเดี๋ยวปกติกดให้นะเดี๋ยวนี้เริ่มละเริ่มละไอ้บ๊อบ
เริ่มแล้วเริ่มเริ่มใช้
ได้ครับป๋าเท่าไหร่ครับป๋า
หมื่นห้าหมื่นห้า
ระบบดีจัดเลยวิดดอมีแปลภาษาไทยด้วยจะได้กันคนไม่มั่วแม่งประเทศดีจัดเลยซัมเมอร์
ถามถ่ายปิ้งอยู่ตัวเนี่ยบ๊อบอยู่ในแก๊งมันตัวตลกแล้ว
มีปัญหาอะไรกันหรือเปล่าครับ
ไม่ได้มีฮะไม่ได้มี
อยากไหมอยากไหมเราอยาก
มี
ขัดสนเรื่องเงินค่อยมี
สนเรื่องเงินครับ
อ๋อค่ะนี่เลยครับป่าบ๊อบเลยครับป่าบ๊อบเลยป่าบ๊อบป่าบ๊อบ
เจมเจมเจมไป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 
พี่ผมขัดสนเรื่องเงินพี่พี่ครับ
น้องน้องอย่าอย่าอย่าครับน้องพี่พี่พี่กระทืบนะ
โอ้พี่
น้องน้องเห็นนี่ไหมนี่เห็นนี่ไหมนี่เอาเอา
พี่ผมกลัวพี่ผมโคตรกลัวเลย
ล้อหลอกไอ้สัตว์
ล้อหลอกล้อหลอก
อุ้ย
ล้อหลอก
อุ้ยอุ้ยพี่
ล้อหลอก
ผมกลัวจริง
เฮ้ยป๋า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 
สวนนะ
ป๋าป๋า
เฮ้ยสวนนะสวนนะ
ไม่มีเพนดิผมไม่มีเพน
เออ
อะไร
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
เว้ยอะไรอ่ะ
ป๋าไม่มีเพน
เพนไม่ต้องอ่ะเพนไม่ต้องอ่ะ
เพนไม่ต้องระดับเนี้ยเพนไม่ต้องเพนไม่ต้อง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
น้องกูตัวเดิมน้องกูตัวเดิมมันระดับนี้เพนไม่ต้อง
ไอ้โง่ไอ้กระจอกไอ้สัตว์รู้จักป้ายน้องถ้ากูไม่เก่งจริงกูจะได้เข้าหรอไอ้น้องไอ้เหี้ยมึงเห็นป้าไอ้สัตว์ไม่เก่งจริงกูไม่มายืนอยู่จุดนี้หรอกไอ้เหี้ยไม่มีเพนด้วยน้อง
เลือกตีไม้
ไอ้สัตว์โกเจมเต็มตีน้อยเว้ยเหี้ยน้ำแฝนแฟงเว้ย
นะ
มึงยังใส่หัวควายอยู่เลยควายเอ้ย รถขึ้นรถดีกว่า หมอครับฮิวหน่อยครับหมอ
นะคะ
ครับมีแฟนยังครับแฟงเองแฟงเอง
มีแฟนแล้วครับ
โอ้
อะไรนะครับ
เป็นเป็นแบบคนคุยได้ไหมครับ
สุดยอดสุดยอดฉีดยานะครับฉีดยา
มาไปครับ
เขายกยกย่องมึงเลยนะ
ไม่กี้กี้หัวบอกเลือดหมดโอ้ไอไอไอบ๊อบไอบ๊อบเออเดี๋ยวนี้แบบพาวอะไรมันมันมันไม่รู้เรื่องไอบ๊อบอ่ะเด็กมันเด็กอยู่เลย
มันเด็ก
เออ
คือวันเนี่ยคุยบ่อยให้ฟังนะ
อ่าครับ
ดูตลกไอ้บ๊อบอ่ะ
โอ้โหขำมันอยู่เลยผมยังขำมันอยู่เลยมันทำอะไรน่าขำไอ้บ๊อบอ่ะ
เดินไปนู่นไปดิมึงดูเด็กกูจะช่วยมันนะกูจะช่วยกูสงสารมัน
ใช่ปะ
ของให้มึงเนี่ย
เออแบบ
มันมันไม่เอามัน
แบบวิ่งวิ่งวิ่งเด็กเดินไอ้บ๊อบอ่ะไปก่อนเออ
มึงดูไหมไม่ดูมันเดินไปดูให้มึงหยิบให้มึงอีกนี่บ๊อบมันรวยเพชรล่าครั้งสามสิบกว่าล้าน
เอาเก็บตู้ก่อนไม่เก็บ หลับเปล่าวะ
ใครชนวะ
อ่ะฮะ
เอาเอาแม่งเลย
เฮ้ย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 อะไรอะอะไรอะอะไรอะผมปะผมปะ
เฮ้ย
พูดพูดถึงใครอะ
เลยไหมล่ะอะไรอะ
เฮ้ยพูดถึงใครอะ
ขอโทษครับ
พูดถึงใครอะ
ขอโทษครับพี่
ไม่ไม่ไม่กี้เราพูดถึงใครอะ
ไม่ไม่ขอโทษผมขอโทษครับผมว่าเพื่อนผม
ไม่เราพูดดังด้วยคือ
ชอบนะแบบเนี้ย
ไม่ผมกดในวอ
สามพันหนึ่งห้าเจ็ดสาม
ครับผมครับ
สามพันหนึ่งห้าเจ็ดสาม เมื่อกี้พูดในวอลแต่ชนผมนะ สามพันหนึ่งห้าเจ็ดสาม
พี่ไม่โอเคว่ะเจมเจมเนี้ยโกรธเจมน้อง
ได้ครับ
ขอโทษครับพี่ขอโทษครับ
ครับวันหลังเราปรับวงไม้หน่อยดิน้อง
ครับขอโทษ
เย็นแท้กูไม่เคยจะมีบารมีอย่างนี้มาก่อน
มึงไม่มึงไม่กดมึงกดเด็ก
ไม่ ไม่ไม่ได้คือเราไม่อยากทำให้เขาแบบโดนกดด้วยคือเราเอาแค่สามพันเราไม่เอาเขากับหมื่นสองหมื่นใช่เขาเรียนรู้ว่าแบบเอ้ยอย่างนี้ไม่ควรนะแล้วเราแบบเราหัวด้วยไง
เอาหัวอะไรนะ
เราเราหัวหัวเมืองด้วย
อ๋อแก๊งแก๊งแก๊งหัวเมือง
แก๊งหัวเมืองด้วยไงเอาเลยเฮ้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 ยป๋าไม่เอานะป๋าเดี๋ยวป๋าโดนส้นตีนจริงๆอีกอ่ะ เฮ้ยป๋าป๋าใจเย็น
เฮ้ย
เฮ้ย
ป๋าเขาอุ้มอยู่
ไม่คุยเหรอ
ไม่คุยไม่คุย
โนไม่นะต้องลำคอ
เฮ้ยมึงชนกูทำไมวะ
คืออะไรอ่ะ
เฮ้ย ชนทำไม
ชนทำไม
ขอโทษครับขอโทษครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงจบ story เดี๋ยวคุยกันหน่อยนะพูดสีขาวนะ
โกเจ น้องน้องน้อง คุยหน่อย
เดี๋ยวคุยหน่อยนะ
ชนชนไปมึงยังไม่ขอโทษเลยน้องเอ้ย
ครับพี่ผมอุ้มอยู่
เอ้ยแล้วมึงตึงอะไรอ่ะ ขอโทษดีๆได้ปะขอโทษดีๆอ่ะครับมีปะครับดิ
พี่เดี๋ยวผมไปอุ้มก่อนนะพี่เดี๋ยวค่อยคุย
อ่ะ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 
เฮ้ยมันเฮ้ยไม่เคย
มันบอกว่าเดี๋ยวค่อยคุยผมพูดแค่มันบอกว่าเดี๋ยวค่อยคุยโอ้ยป๋ามันก็อุ้มอยู่ป๋าให้มันหน่อยป๋าให้หน้ามันหน่อยศพมันได้ยินอยู่เปล่า
โอเคโอเค
จะเขินแล้วนะบอส
ถ้าถ้ามึงไม่ถ้ามึงไม่กระชากคอเสื้อกูนะ
ใครกระชากมึงไว้บ๊อบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ผมขอโทษพี่บอสผมขอโทษ
เว้ยโกน้อง แก๊งเฮ้ยอันนี้อีกแล้วอ่ะ
ไม่มึงเอ้ยเอ้ยมึงมานี่ดิไอสัตว์มึงลงดิมึงลงดิบอกมึงลง ห้าพันห้าพัน หนึ่งห้าเจ็ดสามหนึ่งห้าเจ็ดสาม
หนึ่งห้าเจ็ดสามแม่
แน่อะไรมึง
อ่ะอ่ะ ผมให้เลยหมื่น
ไปไปแกตินได้แล้วไป
ใจเย็นพี่
ไปกูบอกให้มึงไปมึงมาอะไรเนี่ย
เออเฮ้ยได้ว่ะ
ปกติป๋า